กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสุหมองสุบอนเด้อที่เข้ามารับชมส่องสาวบัวไล สวัสดี FC ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮาก็มาหมองน้องเก๋รักษาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเป็นอีกแล้ว เป็นคือเก่าแต่ตอนนี้นอนพักผ่อนอยู่ นอนเซาเมื่อย เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่า อาการบ่ฮู้สาเหตุพี่น้องเอ้ย เทิงฮ้องเทิงไห้ตอนนี้นอน แบบเพลียลอย ว่าง่ายๆกับผีเข้าอะไรพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันว่า อาการเป็นอะไรเพราะว่า น้องอามโทรบอกว่าน้องมวยเป็นอีกแล้วว่าซะ พาออกมาขี่รถถีบได้พี่น้องมา ขี่รถถีบขึ้นมา มาเฮือนแม่หมอพี่น้องเอ้ย มาเฮือนแม่หมอ เดี๋ยวเราก็สิได้ไปเบิ่งอีกเพิ่นเนาะเป็นจังไดเนาะ เบิ่งแนวใดก็ดี นะพี่น้อง
เพิ่นบอกแนวใดเฮาก็เฮ็ดแนวนั้น
เออแม่น
ขอเพียงแต่ว่า
สวัสดีพี่น้อง
เซา หากมันก็บ่ง่ายคือเฮาเว้าหั้นแหละ
เฝ้าน้องมวยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องมวยเมื่อย
เอ้าเว้าในเด้อผู้นี้บ่เว้าหลาย
อ่ะ แล้วสบายดีนำกัน
เมื่อย
สบายดีพี่น้องมาเผาน้องมวยน้องมวยเป็นเมื่อยอีกแล้ว
เมื่อยวันนั้นเลย
เจ้านี่ใครตอนแรกเป็นอีกแล้ว
เมื่อยเมื่อยแห้งแล้วเนาะนี่สิแม่น
เมื่อยแห้ง
ท่านไหนก็เอาขึ้นมาหอดท่านไหนก็เอามาทัน
ใครจะขึ้นมาทัน
เมื่ออาบน้ำก็ลิ้นโอ้ยหยอกจักหน่อยอยู่เอางุน
เดี๋ยวแม่เอาให้
อีกะ
บัดอยู่ดีๆแล้วเป็นโลด
ดีๆเดี๋ยวเป็น
บ่ได้ให้
ถามก็บ่ปากนะบ่มือบ่เออ
เอ
อาขึ้นเจ้านี่
อ บ่
มีแต่ตาเขียวมาเมาใส่
ยังมือหูมือตาเลยนะ
เช้าแล้ว
เมื่อย ยิ้มได้แล้ว
มีแต่ตาเขียวมาเหมาใส่พี่น้อง
เรา มาโหล
ยิ้มเลยกูยาก
ด
เอาแม่เฒ่า
มา
แม่เฒ่าเจ้าก็เห็นบ่
มุย่างลุกเข้ามา
อืม
เออ โอ
แล้วเป็นอย่าง
้
ร้อยคือบูแทะคือบูแทะให้
บ่ปาก
น้อยเดียว
ยิ้มใส่หน่อยนึงเลยก็ย่าง
อืม
ย่างเข้ามาโลด
อย่างน้อยเองก็มานอนเองนะ
พอมาส่ง
เออ
เอาแล้วอย่างเขาอะไรนี่
ย่างมาเองนอนเอง
เขามาที่
มันต่างที่อยู่เรื่อง
ตายแล้วมันจะมามันจะขึ้นมันจะดาบูดบูด
เออ ต่างเฮือน
เจ้าเบิ่งตามันโลดมันขึ้นมาเลย
แม่ก็ย่านบ่ทัน เอาไปส่งเอาไปส่งเฮาเพิ่นมาแต่เอาเท่าบ่ได้เท่าจะถึงค่ะ
ให้เก็บหมหยาใส่ให้เจ้า
วันนี้แบบ
นี่
กิน
เก็บเอา เก็บออกจากว่าเขาอันนี้
เออ
เก็บออกมันยัง
มันเป็นโทษแล้วบัด
นั่งอยู่นั่ง
เราอะไรหลอนแน่หัวเลยเด้
อันนี้ก็คือหมอเป่าหมออันนั้นเลยพี่น้อง
ไปโตไปเก็บบางอย่างให้ป้าบินเออให้ชาวเรือให้
หมอพื้นบ้าน แม่หมอหั่นแหละ
เอาทิ้งออกมาเลย
เพิ่นก็มีหนาหัวเลยเด้
เอาอยู่ที่แล้วเอาอยู่นกมัน
นั่งตะไคร้
หากะไข้แน่
เจ้าว่าเป็นผู้เก็บออก
เพราะว่าน้องอ้ำ
ค่อยมา
<laughs> ยาเพิ่นยาเมื่อยกะเด้
เมื่อยสบายดีซื่อ
ไม่ใช่บ้า
ๆยังพับตากับบ่พับยังไงเนี่ยบัดพับแล้วบ่มื่นบ่นี่
มารับ
มือแล้ว
เออบัดมื่น
มือมีวาง ทางยามันก็
เอออยู่ พี่เลยแม่
อาบน้ำมันดูไม่ไง
ไปอาบน้ำ
เอาไปอาบน้ำดูแม่
เออ
ไปเอาก็
น้ำละลาย
แม่ใหญ่เพิ่นมาแต่ซักวัคซีนพี่น้องเอ้ย
ไปอาบเลยห้องน้ำเลย
มาไม่
อาบมาดู
สิเมื่อยบ่เมื่อย
อาการเพิ่นกะ เว้าง่ายๆเว้าตรงๆเลยพี่น้อง คล้ายๆกับผีเข้าหั่นนะพี่น้อง
หนักแล้วของสอง
ไป
เอาสิใส่ไว้สิใส่ลงไว้
มีหัวละบัด
ไปได้มันใช้กดแต่ประเด็นเนาะ
เมื่อยจะ
อันนี้ก็มีหมอที่มาปัว
ได้แล้ว
มากับกูบอกพ่อเด้อแรงมาคมเด้อ
มันนอนไม่ได้
จะไปโทษมันโทษบาดนี่
ตัวเองที่บอกมานอนมันไปเลยตัวเองเอามา
บ่นอน
ก็มาหากินพันลมก็หักเลยละ
ข่อยโม่พัดลมข่อยหนาว
ก็วิ่งให้แล้วคงบ่ให้หมูงอง
อ้าวนอนไหนก็
หักบ่มีเสียง บ่ได้
บ่มีเสียงค่ะได้แต่ออกมาในหนึ่งเนาะ
มันแห้งมันบ่เป็น
มือออก
บอก
หาคลิปแล้วลูกเอาแรง
พุด
ยายกับแต่สิว
เอาลงไปสิเลย
ผู้อื่นคือบ่เป็น
ไปบ้านเรา
ผู้อื่นคือบ่เป็นเรื่องนี้นะ
เออเศร้าแล้ว
โอ้ยเล่าแล้วเขาบอกไปเบิดแล้วเรา
ถือว่าเป็นหนักเลยหนวดนี่เนาะ น้องหมวยนี่เป็นแต่พูดมาเป็นมาเรื่อยๆเป็นพวกเป็นพวก
ต้องสดกับ เอาเรื่องนี้แบบพอหาถึงไปน้ำหน่อยลงแล้ว
เพิ่นอยู่ใจนะ
เรื่องง่วงเรื่องเรื่อง
เล่า
ตัวเอง ขวัก ขวักข้างยางตัวเองเลย
แต่ว่าอาการน้องนี่หนัก
บางน้ำกูดึงออกเดี๋ยวออกตัวแบบดึง
เอาเด็กเรื่องอย่างออกไปแบบไปลูกใส่ลูกดาวลง
เจ้านะ
แม่เรื่อง
เออ
ดาวกูน่ะกูพัดนี่ไปใส่ไปดิดาวกูสดน่ะดาวตัวเอง เอาหากูเป็นยังเนาะ
แม่
เช้า
นั่นแหละเจ้าได้จะบ่อยโคกไหม
มาโคกประเทศได้ไหม
เจ้าใจอยู่ กูเกิดใจของพระเจ้าน้อง ไป
เผื่อเจ้าอยู่น้ำก็สิ
ว่า
มันรู้ว่านี่สิเล่น
บ่ได้เอาได้พระเจ้าได้บาท
เฮาก็ยังคิดแล้วเฮาคิดว่า
กูไปเป็นสิเลนป้าอีมวยแล้วแหละกูอยู่เอา
สิมาแก่อีหลีแต่เฮาอยู่นี่นะ
เอาบัวเอาเรียนป้าอีกเหรอ
ให้เศร้าเสียแล้วบาดนี้
ไปไว้ผู้เดียวได้แต่กู
จนแม่บินนะเอาอัน
นอน นอนอยู่พี่จัก 3-4 คืนอย่างเมื่อ
ที่สิอาเซโน
หอยเศร้าคนแล้วบาท
เนาะ
บ่ให้เมื่อบาด
บ่ได้เอามือ
อืม
นี้ก็บ่ให้เมื่อ
อ
อีร้อยเมื่อยแต่งเครื่อง
ดอก แต่
ืม
มาโลด
ว่าก็บ่เป็นว่าลองเนาะเฮาก็เมื่อลอง
แม่
แม่นแม่น
เบิ่งหั่นนะแต่ว่ามันสิคือเก่าบ่บ่ได้เฮาคือเก่ากว่าเดี๋ยวในบ้านเฮาบ่ให้เมื่อดอก
อืม อืม
ย่างเข้ามาเองโลด
อืม แม่ก็นอนลงห้อง
อันตอนพาไปโรงหมอนะเฮาโจมน่ะเย็นเย็น
เย็นในบ้านมันก็เย็นขึ้น
ทำกับเย็นบ้าน
เย็นตอนนั้น
เย็นหัวเข่าขึ้น
ตอนมัน
มื้อนี้ยังไข้แน่ได้วานนี่ดีวานเฮิงอลีมื้อนี้ไข้
เมื่อใดก็เย็น กัน ว่ายว่านี่
ตัว
ให้พี่บอก
ป้าเบิ่งแม่พาแท้ว่า
มีไหม
โอ้ยพังดูไม่ใหญ่
มวย ฟังแน่
ว่าก็ป้ากระโต
บอกว่าป้า
แต่ชดไม่เราชีวิตแต่พวกผีบ้านะ
เอาเพลง
อีขนม
ลูกได้อยู่บ่
งงกันไหม
กินแล้วไหม
มันยังเมื่อย ยังเมื่อย
เออ
เมื่อยแล้วห้องแต่อยู่เฮือนจนเหาะเผื่อหอดผี มาคึงใส่ข้าเจ้าอีก
คือตาเขียวอย่างเงี้ย
บ่
ตาเขียว
มันสิมาบ่
อืม
มา
แบบว่า เบิ่งกึ่งใส่เมทาสดนี่
มา
กลัวมึงอย่านุ่งเสือบ่มีชายนะ
เพิ่นสิเราสดแล้วไอ้แม่เราว่า ตา
บ่มีคอ
เอาเรื่องงูแบบว่า
กลัวใส่แม่ไอ้แม่ก็ให้
อ้าวบ่มีสายแล้วก็เว้าอยู่เอ้าฉันเลือกมาแล้วเสียแก้เสียน้อยมึงว่า
กลัวมึงอย่านุ่งตัวมีคอ
<laughs> กูแก่เนี่ย
หมายว่า งงแล้วนี่เขาบ่เห็นจักขอ
โอ้หาสิแก้เสียน้อยเพิ่น
อยู่นักไหน
แม่สัตว์ตัวนั้นมันนุ่งตัวนี้มากก็ยังบ่มีคออีก
คันกับคันดอกเบี้ยเนาะมันคือ คันกับ
ยังลอย
เขาหากินข้าวได้มื้อนี้คืนนี้ว่าหมู่เมียว่า
นั่นแหละกึ่งตาใส่เล่าหลาย
เอาไปขัวมี
ได้
เอาได้หมดเอา
เอาไปชองเอา
น้องบัวเนาะ
ความมีเราบ้าง
คุณบัวเอาแพ้
นางอำเป็นผู้สอนใส่รถมาติ
อืม
พอเอามา
ยายเด้
เอออีพ่อ
อืม
ข้างในขึ้นไปแล้วก็เจอเขา
บ่ว่าพ่อเอาลงรถแล้วก็
นั่งตัวเอง
เอาก็ย่างเนี่ยหัก หักแบบ
บูบแล้ว
หักมันอยู่
มันเหงาแม่มันอยู่แล้ว
มันอยู่แล้วหักพอแต่มันยังมีสติมันย่างขึ้นมาได้ แต่ว่าแต่สิพระเจ้าเนี่ยมันขึ้นมาย่างเข้ามาในหิน
เนี่ย
มันย่างมาบ่ห้อง
อืม
อันนี้พระเจ้าสู้มันขึ้นมาย่างคือไปรถเขาในคือ
อืม
เดี๋ยวเขามานอนรถ
บอกแท้ว่าตัวเองบอกแท้เขาไปนั่งน้ำมันแน่ตัวเองคือเลยจังหวะเขามาน้ำหลัง
มึงอย่า มึงอย่าเลย
แต่คือก็อยู่ทะเลเป็นอะไรเขาตาเขียวแต่
ไปดอกควันเขา
เออ
เนาะ
เขาก็มีพระเจ้า
เพิ่น
ความอธิษฐานเนี่ยอย่าว่านะใส่ตีน
อืม
เออ ก็แม่นแหละ มันลวงทั้ง
มันออกแล้วแผ่นเฮาบ่นะมันสิตามเฮา
อืมแม่น
ว่าหลังจากที่
เขากับปิ่นขาใช่ครับ
เพิ่นย้านเพิ่นย้านแฮง
บ่ได้ก็เดียวแพ้บ่ทำให้กึ่งใส่คือก็กึ่งใส่มือ
มึงสิเก่งอะไร
เด้แม่
พออยากแล
พ่อว่าหาครึ่งใส่แล้วครึ่งใส่แม่ว่ะ
อันนี้ยังว่ามีพระเจ้าหาเรื่องแม่ปุ๊บเสือหา
พี่น้อง นางก็คือว่า หางยังลุกบ่ได้หางไข้แน่ ไข้แน่แล้ว
พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นางเนาะ ตอนนั้นนั่นก็นางกันตาจะสวดออกมา
แม่เอาเด้อเด้อของกินแม่เด้อเมื่อ
ตานี่จนสิสวดออกมา กึ่งใส่มันกึ่งใส่ผู้นี้เขาจะเว้านะแซวแซวไผกะยาน ไผกะยานพี่น้องน้องอ้ามก็ว่า น้องเก๋เป็นอีกแล้วสาวบัวไลอยู่ห้วยผู้ใดน่ะนะ
เนาะ
นึงห้วยเพิ่นย่างเกินมาเพิ่น
ไปยังหวยน่ะ
ไปเลาะเบิ่งว่ามีป้าหรือบ่
เออ
หากบ่ได้ดอก
อืม
ว่าน้องเก๋เป็นอีกแล้ว
เป็นอีกแล้ว
โอ้ยเมื่อยนำพี่น้องเอ้ย
ตาจะแม่ท่านกินผัก
กึ่งใส่แม่แม่เฒ่าแม่นั้น หายโกกโกกลงพี่น้องเอ้ย
พันอ่อนเลยเดินซูหนัก อะไรพวกนั้น
บ่ฮู้บ่ว่าจึงไผจึงยานะบ่ฮู้บ่
ใจบ่ได้จึงตาม ใจบ่ได้จึงตามไปเอง
ตามันไปเองแล้วมันบ่ หากฮู้อยู่ว่าในใจตัวเองอยู่ในไสในไสนี่ฮู้อยู่บ่ หากอยู่ซื่อบางเทื่อกันบางซื่อก็อยากหายบ่ โอ้ยพี่น้อง โอเค พี่น้องสิได้อำลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe น้องอำน้องอำในเด้อพี่น้อง กับไอ้ ช่องสาวบัวไลอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณ FC ทุกท่านที่มาส่งกำลังใจให้น้องมวยกะให้ เฮากะสิ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องว่าอาการของนางเป็นแนวใด นางก็คือสินอนอยู่นี่หลายมื้ออยู่ดอกเนาะเฮาก็สิมาเยี่ยมยามเอาให้พี่น้องเอ้ย ไปเลยพี่น้องอยู่ดีแม่งทุกคนสบายดี